กิ้ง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 
ยิงยิงยิงกระดิ่งทิปไปก่อนฮะ
กระดิ่งหายครับกระดิ่งทิปไปก่อนนะวันนี้เออเอากระดิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เพชร
เออช่างมันเนาะไม่เป็นไร
อะไรหายหายเนี่ยบ่อย
<laughs> เออเหมือนเหมือนโลกโลกวันนี้
ละ โลกโลกรีบๆไงไม่รู้ <laughs> กลัวจะมาไม่ทัน
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ทักทายคุณผู้ชมก่อนเร็วเปิดไลน์แล้วอ่าครับผม MMS Talk นะครับวันนี้อ่ามาร่วมพูดคุยข่าวสารนะครับผมแล้วก็กับหัวข้อ topic ของเราวันนี้น่ารักน่ารักเนาะ
ครับ
<laughs> How to หนีออกจากบ้านนะครับ
น่ารักมาก จะจะโดนเล่นกันอยู่ในเพชรมาเล่นอย่างเงี้ย
เออไม่ไงวันนี้เราเป็นแบบพ่อบ้านใจกล้าไง
อ่าพ่อบ้านใจกล้า
อ่า
ไอ้วันนี้เรามาแนวพ่อบ้านใจกล้าอย่าไปกลัวนะเราต้องเต็มที่
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแชร์แชร์กันได้แชร์กันว่าเออมีใครแบบนี้มั่งหรือเอ่อบรรดา
แม่ แม่บ้านทั้งหลาย
บรรดาแม่บ้านนะเผาก็ได้นะเอามาเผากันได้ครับแบบโหนี่ประจำเลยบอกเลยเนี่ยพูดกี่ครั้งเนี่ยชอบแอบหนีเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะอ่าก็มาแชร์แชร์กันนะครับวันนี้
อ่า ใช่
อ่า
อ่าต่อให้เที่ยวข้างนอกสุดท้ายต้องกลับหาเรานะเพชรใช่ไหมอ่า
อานูก็ต้องกลับบ้านเนาะอ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไลฟ์แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว spoil นิดนึงวันนี้ข่าวเข้มข้นไหม
เอ่อเบาๆ
อ่าเบา
เบาๆเบาๆเบาๆช่วงนี้มันมันซีเรียสจริงๆนี่กะว่าจะเอาข่าวโอ้โหจริงๆไม่
ๆอืม
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอกผมเปิด หน้าเอ่อตัวสนุกนะครับเป็นแหล่งข่าวที่ผมจะหาบ่อยคือสนุกกับเอ่อไทยรัฐ
อืม ครับ
นะฮะแหม <laughs> เอามาไม่ได้จริงๆเจ็บจนมากไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองนะหรือว่าจะเป็น
เข้มข้น โอ้โห
ข่าวของโควิดแต่โควิดเบาๆแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนจะมีการแบบเหมือนข่าวข่าวที่ทางแอดมินเราเนาะก็ได้โพสต์ไปเมื่อตอนช่วงช่วงเอ่อช่วงสายๆอ่าก็ช่วงบ่ายๆเนาะก็มีข่าวอัปเดตตลอดรู้สึกว่าเอ่อข่าวล่าสุด
อืม ครับ อืม
แชร์ข่าวปลอม
อ่าใช่ใช่ข่าวปลอม
นะฮะรณรงค์นะอย่าอย่าแชร์ข่าวนี้กันนะเป็นข่าวปลอม
และเป็นเรื่องที่เราเพิ่งจะพูดไปเมื่อไลฟ์ถัดถัดไปนะ
อาทิตย์ที่แล้ว โอ้คนสนใจเยอะนะครับไม่รู้ว่าสนใจที่ตัว่ข่าวหรือสนใจนางแบบเรานะฮะแม่
ใช <laughs>
สุดยอดจริงๆ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นที่แบบว่าข่าวปลอมที่มันแพร่กระจายรวดเร็วนะยิ่งมันเข้าสถานการณ์ไงพี่เพชร
จริงเฮ้ยคนเข้าใจผิดนะแม้แต่ผมอ่ะที่เป็นคนผู้ขายเองอ่ะผมยังแบบ
ใช่ อ่าต้องรีบมาดูเลยแหละ
ต้องมารีบมาตรวจสอบข่าวเลยว่าเออเออข้อมูลตรงนี้เราเออมันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่แต่ก็ตามที่ผมชี้แจงไปแล้วเนาะว่าตัวมาตรฐานไอ้
ใช่
B บี เอฟ อี เนี่ย
อืม
มันมันเป็นมันเป็นอยู่ในมาตรฐานอยู่แล้วแต่คนจะหาตัว V ไงซึ่งมันเป็นตัวไวเอ่อตัวไวรัส
ใช่ใช่ นะครับ
คนก็คิดว่าเออเพราะเรากันเชื้อเชื้อโควิดเนาะซึ่งโควิดมันเป็นไวรัสอะไรเงี้ย
ใช่เขาเขาคิดว่าใช้ไม่ได้อีก
เออคิดว่าใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆมันใช้ได้นะไม่เกี่ยวกันเนาะก็ไม่ต้องแชร์แล้วเนาะเออแต่เข้าใจผิดโอเคสวัสดีครับคุณลาลีพัฒน์นะครับผมแหมมาแล้วสวัสดีนะครับคุณนุ้งนิ้งเนาะ
ครับ ใช่ อ่า ครับ สวัสดีครับ
แอดมินของเราสวัสดีครับสวัสดีครับนะมีจะแชร์นะครับผมวันนี้ how to หนีออกจากบ้านนะหรือว่าใครสมัยเด็กๆนี่เคยหนีออกจากบ้านนะ
โอ้โห
ลองมาแชร์กันได้แชร์กันได้เนาะอ่ะ
ใช่ใช่
ก่อนที่จะให้เขาแชร์เรามาแชร์กันก่อนดีกว่า
อ่ะ
ปกติ อ่ะโฟก่อนครับพี่ขอถามโฟก่อน
อ่าพูดถึงเรื่องการหนีออกจากบ้านเนี้ยผมนึกถึงเพลงหนึ่งเลยนะพี่
อ่าครับผม
ของเอ่อแรปเปอร์เต้ย
อ่ะคือใครไม่รู้จัก
<laughs>
เขาคือใครเหรอ
โหนี่ไปไม่รู้จักได้ไงอะ
เอียง
ล่ะ
เออเนี่ยเพลงเขาดีมากเลยพี่ต้องมาลองฟัง
กูตายเอา เหรอ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาออกไปข้างนอกบ้านใช่ไหมแล้วก็ไปใช้ชีวิต
อ่าฮะ อ๋อ
เขาไปอยู่ในได้เจอกับพวกค่ายมวยค่ายอะไรเงี้ยอ่าแต่สุดท้ายแล้วพ่อแม่เขาก็ได้กลับมาตามรับไป
อ่าครับ อ
อ่า
ื มก็
ก็นั่นแหละ
ก็คือหมายถึงออกไปค่ายมวยไป
ใช่เหมือนกับว่าออกไปใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็ไปประจนภัยไปเจอทั้งเออไปงานวัดงานอะไรเงี้ยไปสักยันต์แล้วก็ได้จะได้เป็นนักมวยแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าก่อนที่เขาจะขึ้นต่อยเงี้ย
อ๋อ ครับ
เออเขาต้องขออนุญาตผู้ปกครองอ่าสุดท้ายพ่อแม่ก็
อืมก็สุดท้ายอ๋อ
มาก็มารับไป
ก็เลยไม่ได้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพชรเหมือนประสบการณ์หนึ่งในชีวิตของเราเลยนะ
อืมอืมได้ไปประจนภัย
ใช่
เนาะในโลกกว้าง
ต้องต้องฟังฟังแล้วอินเลยอะพี่
อืม
ใช่
ของของนิ้งอะครับผมอันนี้เรื่องของการหนีจากบ้านเนี่ยอันนี้ด้วยตัวเองเคยเจอไหมหรือว่าจะเป็นคนรอบข้างที่หนีออกจากบ้านนะ
มีเพื่อนอ่ะ
เพื่อนเหรอเขาแชร์ให้ฟังเหรอหรือยังไง
ใช่ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนใช่ใช่เขาแชร์ให้ฟัง
ยังไงยังไงเล่าให้ฟังเดี๋ยวสิ
ก็เหมือนเขาเรียกว่าไงอะทะเลาะกับแม่มั้งประมาณนึงอาจจะไม่เข้าใจคุยกันไม่เข้าใจ
อ่า อ๋อ อ๋อก็
อืมเรื่อง
ก็เลยแบบ
มีบ้างมีบ้าง
ครอบครัว
ไปอยู่กับเพื่อนก่อนอย่างเงี้ยน้อยใจ
ธรรมดาน้อยอกน้อยใจเนาะอะไรอย่างนี้
ฮะแต่ของพี่เพชรก็ไม่ต้องคาดเดานะว่าเหนียวจะว่ายังไงคงคงจะไม่ใช่ในวัยเด็ก
อ่าอ่า ครับผม อ่าครับผมโตแล้วก็ยังยังหนีอยู่ฮะก็ก็ยัง
<laughs> มีมีบ้างไหมเราเอาเอาจริงๆมีบ้างไหมนิดหน่อย
เออ ก็เลิกไม่ได้
ๆ <laughs> อ่าเลิกไม่ได้
เอ้ยโอ้โห
ก็มีบ้างอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
พูดพูดเอา topic พูดเอา topic นะครับผมจ
อ่า
โอเคโอเคโอเค
ริงๆไม่เคยครับไม่เคยก็เป็นคนอยู่บ้าน่ดีๆเนี่ยแหละอาอาจจะหนีออกมาหน้าระเบียงบ้าง
นี
อ่า
อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถ้าเกิดมาแนวเพราะว่าจะกล้านะนี่เล่าให้ฟังนะ
ฮะ
นี่ถ้าเกิดมีภรรยานะผมจะเล่าให้ฟังในอดีตนะพี่เป็นไงทะเลาะกันใช่ป่ะ
ยังไงยังไง ครับ
ผมนี่เลยขังไว้ในบ้านเลยผมออกมานอนนอกบ้าน
โห
เป็นไง
สุดยอดขอ
ใจเด็ดไหม
ขอยกเป็นไอดอล
ขิงสุด
คุณคุณที่สุดยอดมาก
เนี่ยให้มันอยู่ในบ้านไปเลย
อ่า
เราอะอยู่นอกบ้านแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไงสะใจไหมมึงอยู่ในบ้านไป เออ
<laughs> อันนี้อันนี้เขาไม่ได้ไล่ไล่ตัวเองออกมา <laughs> นะครับผม
ฮะ
อ่ะอ่ะโอเคก็ว่ากันไปเนาะแหม่ เออวันนี้เป็นไงใส่หน้ากากนะครับวันนี้ใหม่ใหม่อ่ะเออเรานี่ก็ใส่หน้ากากไม่เคยซ้ำเลยเนาะ
อ้าวคือแบบเราก็อยากจะให้ให้เห็นไงว่าหน้ากากมันมีหลายแบบพี่เพชรหลายการใช้งาน
ทักทายหน่อย อืม ใช่
อันนี้ที่ผมใส่อยู่นี่ตัว เก้าศูนย์หนึ่ง วี ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ขายดีมาก
มาแรงตัวนี้บอกมาแรงมากนะครับผมราคานี่น่ารัก
ใช่มาแรง ใช่ราคานี่น่ารัก
เนาะเพราะว่าอันนี้อันนี้เพิ่งโพสต์ไปนะครับล่าสุดเดี๋ยวยังไงแฟนเพจไปลองดูได้นะครับตัวนี้
แล้วคนเนี่ยจะติดจากการที่เราทำโปรโมชั่นไปแล้วเขาได้ลองไงพี่เพชรนะ
อ่า
อ่ะตัวนี้เราก็มีโปรโมชั่นก่อนหน้านี้ที่โปรเก้าเก้าแล้วก็แถมตัวนี้ไป
ใช่
พอเขาได้ใช้ครั้งหนึ่งใช่ไหมเขากลับมาเลยนะ
บอกชอบ
ใช่มันชอบพอมันมีวาล์วแล้วมันหายใจสะดวกมันใช้ดีจริง
เออจริงจริงจริง นี่ทุกวันนี้ทำงานเอ่อขึ้นขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ย
ใช่
ถ้าปกติใส่หน้ากากเนี่ย
หอบพี่เพชรเดินบันไดเนี่ยหอบอยู่แล้วแหละ
หอบนะ แต่พอเรามีตัวคูโฟบาลเข้ามาช่วยเนี่ยรู้สึกว่าการหายใจเราเนี่ยมันมันดีขึ้น
อ๋อมันโฟนะโฟขึ้น
ครับผมใช่อย่างตัวที่ผมใส่ตัวนี้ก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับผมติดตามมันได้
อืม ใช
รหั่สของเขาก็คือ เก้าห้าศูนย์หนึ่ง
ใช
นะค่รับผมตัวนี้จะเป็นมาตรฐาน พี สอง
อ่า
นะอันนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของที่โฟกใส่เนี่ยคือพี
เป็นพีหนึ่ง
หนึ่ง นะครับผมมาตรฐานอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช
ก็
่
สามารถทักแอดมินเข้ามาได้นะครับผมสนใจนะครับแล้วตัวนี้บอกเลยว่าราคานี้เป็นกันเองมาก
ครับ ใช่ราคาน่ารักน่ารักเลย
ใส่ใส่คุ้มๆเลยเนาะอ๋อแล้วรุ่นนี้รู้สึกเขาจะมีซองพลาสติกให้ด้วยไม่ต้องทิ้งนะเวลาที่เราไม่ใช้เราพับแล้วเก็บใส่ซองอ่ะเอามาดูซองเปล่า
ใช่ อ่าเป็นแพ็คมาอย่างดี นี่เลย อันนี้ก็เพิ่งแกะมาให้ให้ชมกันเลยนี่ผมก็แกะมาเหมือนกันนี่จะมีแบบ
นี่ เป็นซองกาวเนาะอ่าเป็นซองกาวรุ่นนี้ดีรุ่นนี้ดี
กาวรูดมาเลย ติด เนี่ยเราเราใช้เสร็จแล้วก็เก็บกระเป๋าอะไรเงี้ยง่ายๆพี่เพชร
ใช่ใช่พอเวลาเรานี่ถอดมาก็พับใส่ซองเก็บไว้เหมือนเดิม
ใช
นะนะโอเคอ่ะมาแล้วครับผมเริ่มมาคุณคุณคิมนะครับผมสวัสดีนะครับ
่ อ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อันนี้ส่วนใหญ่พ่อบ้านไม่ค่อยเข้ามาดูอ่ะเพราะช่วงเวลานี้อาจจะแบบรื่นเริง
เออ เหมือนเราก็เอา topic มาเหมือนมาเผาตัวเราเองเนาะ
<laughs> ใช่
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเกริ่นกันที่ข่าวก่อนแล้วกันว่านี่เอาข่าวอะไรมา
อ่ะ ครับ
ขอข้ามไปของฝั่งมาอีกแล้วศรีลังกา
โอ้โห
นะครับผมพอพูดถึงประเทศโซนนี้นี่หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับเชื้อจริงๆเลย
อ่ะ
นะฮะ
ก็ต้องบอกว่าที่อินเดียก็ยังดูเดือดพี่เพชร
ครับผม
หนักมากผมก็เสพผมก็ดูข่าวตลอดอะว่ามันเป็นยังไงบ้านเมืองเนาะ
ใช่ นี่ล่าสุดมาอีกแล้วกลายพันธุ์กันอีกแล้วฮะ
อืม
คราวนี้กลายมาออกมาสี่ตัวด้วย
โอ้กายทีสี่ตัว
ตัว ตัวเดลต้านะครับผมเขาค้นพบแต่อย่าเพิ่งตกใจเพิ่งตกใจเดี๋ยวฟังเนื้อข่าวก่อนนะครับผมอ่าคือเขาค้นพบเนี่ยเชื้อรหัสจะเป็น
อ๋อ ครับ
เอ สอง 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 เอ่อสอง
อืม
สอง สอง วี นะครับผม
ครับ
อ่าถูกพบในประเทศแล้วก็จะมีชนิด A เอ่อหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับผม
อ่า
แปดเอส เดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นรหัสเขาจะไม่ใช้เรียกเป็นเป็น
อ๋อเอ้พี่เพชรเมื่อกี้ตัววีนี่มีวาวไหมพี่
อ่าน่าจะมีวาล์วหายใจสะดวกไม่ใช่ละโฟกนี่มันไวรัส
<laughs> ไม่ได้ เอาไว้รัด
จะเอามาทำไมละวาล์วอ่ะอ่าแล้วก็จะเป็นตัว R ครับผม R ยี่สิบสี่ C นะครับผมพบที่ศรีลังกาเช่นกันนะครับ
อ่า ใช่ใช่
ก็ตอนเนี้ยทางประเทศนี้เขาปิดประเทศแล้วนะครับผมก็ปิดมาตั้งแต่
อืม
ยี่สิบ สิงหาแล้ว
ครับ
นะครับก็อ่าไม่ได้ไม่ได้ปิดประเทศผู้ผิดล็อกดาวน์
อืมอืม
เขาล็อกดาวน์ตั้งแต่ยี่สิบตั้งแต่คนพบเชื้อนี้เนาะอ่าก็ตอนนี้เชื้อยังอยู่ในประเทศอยู่ยังไม่ต้องตกใจนะครับผมก็ยังไม่มีการแพร่แพร่ระบาดออกไปนะครับผมก็ขอให้มัน
ครับ อืม
จบ
ใช่
ไวๆเนาะตัวนี้อย่าให้มันได้ออกมาอีกเลยเพราะว่าครับ
ก็พอเราได้ยินคำว่าเชื้อกลายพันธุ์เนี้ยความรู้สึกเหมือนแบบว่ามันจะยิ่งแรงรุนแรงกว่าเดิมเนี้ยใช่ไหมเพชร
อืม ก็คำว่ากลายพันธุ์มันไม่มีมันไม่มีมันคือการวิทนาเอ่อวิวัฒนาการ
ใช่ อืม
การก้าวข้าม
อ่
แน่นอนมันเจนใหม่มันต้องดีกว่าเดิมมันต้องเก่งกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็อย่างที่พี่เพชรเคยบอกว่าไอ้ตัวแบบเก่าๆอ่ะแล้วพอมันกลายพันธุ์มามันก็จะมีหนามออกมาแยกจากตัวไวรัสแล้วมัน่ทำให้เกาะติดง่ายขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช ใช่ใช่แล้วแบบโอ้โห
อืม
มันมันพัฒนาสายพันธุ์ทำให้วัคซีนนี้เนี่ยที่เราพัฒพัฒเอ่อพัฒนามาแต่ละรอบเนี่ย
ใช่
มันก็ต้องแบบ
มันก็เริ่มจะดื้อแล้ว
ตาม ใช่มันต้องตามไปเรื่อยๆไม่งั้นก็เพราะว่าเชื้อเชื้อตัววัคซีนที่เรามาใช้เนี่ยมันเป็นเชื้อตัวไหนเราต้องดูด้วยเนาะมันเป็นโควิดรุ่นเก่าหรือมันเป็นตัว
อืม ใช่ อืม
อะไรยังไงอย่างเงี้ยที่เอามาใช้เป็นวัคซีนนะเนาะ
อันนี้ความคิดผมนะแนวโน้มว่าในอนาคตอาจจะมีการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นรายปีเลยนะเพราะว่า
ใช่
มันอาจจะภูมิไม่พอที่จะป้องกันได้ถ้าเกิดว่ามันระบาดแล้วกลายพันธุ์อย่างนี้ใช่ไหมเพชร
ใช่ใช่ใช่ก็ข่าวนี้ก็เรียกว่าอือหือก็น่าตกใจนิดหน่อย
อ่า ดูเดือดแต่แต่อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกมันยังไม่ยังไม่ถึงเรา
อย่าเพิ่งไม่ตื่นตระหนกเพราะตอนนี้ยังเออเขายังอยู่ในประเทศเขาอยู่เนาะก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับผม
<laughs> ฮะ ก็หวังว่าจะไม่มีวีซ่ามานะ
อย่าอย่าให้หลุดมาอย่าหลุดมาเนาะ
<laughs> ได้
ก็แค่ตอนนี้แค่เดลต้านี่ก็ทำให้เอ่อ
โอ้โหเดลต้านี่
น่ากลัวอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละ
อืม
เราก็รู้เอ่อทราบถึงกิตติศัพท์ของตัวเดลต้าอยู่
อืม
พอสมควรอยู่แล้วแหละตัวเนี้ยเออเนาะ โอเค ก็จบไปแค่ข่าวหนึ่งนะวันนี้เอาแค่ข่าวโควิดมาแค่อันเดียวพอเดี๋ยวมันจะซีเรียสเนาะเออช่วงนี้ก็
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเครียดกันไปใหญ่ช่วงนี้ก็
เออก็เครียดๆพออยู่แล้ว
หาอะไรที่มันสนุกสนุกกับตัวเองบ้าง
ใช่
อืม
นะครับผมอ่ะข่าวนี้เออเป็นครูครูแพนด้านี่น่ารักมากขอขออภัยอันนี้เป็นข่าวเอามาจากสนุกเนาะเอ่อไม่ไม่ได้เอารูปมา
อ่า ครับ อืม
ก็ใส่ชุดมาสคอตนั่นแหละใส่ชุดมาสคอตแพนด้านะครับผม
อ๋อ
อ่าครูพี่เลี้ยงแต่งชุดมาสคอตนะส่งอาหารกลางวันเอ่อกลางวันเด็กถึงบ้านเลยเฮ้ยน่ารักมากคือคุณครูเหมือนแบบเอ่อไปช่วยช่วยเหลือเนาะ
อ่า อืม
อ่าแล้วไม่ได้ไปแบบเป็นในมาดคุณครูธรรมดาแต่งมาสคอตไปด้วย
เพราะว่าไปส่งอาหารในชุดของหมีใช่ไหม
อ่า นี่ไม่ได้ว่าเป็นฟู้ดแพนด้าไม่ใช่นะคนละเครือกันนะอันนี้คุณครูเอง
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าน่ารักนะพี่ไปเงี้ย
น่ารักน่ารักน่ารักเห็นเห็นรูปแล้วชื่อคุณครูหงนะครับผมหรือเป็นผู้ชายเนาะ
อ๋อ ครับ
นายชาญชัยอานุอายุห้าสิบสามปีโอ้ถือว่าแบบโอ้แบบจิตใจอ่ะ
อืม เวลาได้ยินข่าวอย่างเงี้ยแล้วมันกระชุ่มกระชวยหัวใจไงไม่รู้
อ่านะครับผมอันนี้เป็นเอ่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเอ่อเด็กเล็กฮะของเทศบาลตำบลธาตุพนมนะครับผมเออนะ
อืม เนี่ยแสดงว่าเขารู้ว่าเด็กๆอะชอบแล้วเราใส่ชุดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วยิ่งเป็นเด็กเล็กนะพี่เนาะ เขาอาจจะตื่นเต้น
เออพอพูด พอพูดถึงเรื่องนี้รู้สึกคุณครูเจนใหม่ๆเนี่ยที่ต้องรับมือกับสื่อออนไลน์เนี่ย
อืม ใช่
คุณครูเนี่ยก็จะมีเขาเรียกลูกเล่นใหม่ๆมาสอนนักเรียนเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกอะ
อ่า
พอตอนเนี้ยเราเกือบไม่ต้องเกือบหรอกมันเรียนออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ต้องบอกอย่างเงี้ยพี่ว่าทุกวันนี้แผนการสอนนะไม่ใช่แค่ในหนังสือแล้วมันอยู่นอกทุกอย่างเป็นการสอนได้หมดเลย
ใช่ ใช่แล้วมันเออแล้วที่สำคัญคือเด็กมันเรียนที่บ้าน
ใช
เด็ก่ถ้าอยู่ในห้องอย่างเงี้ยอ่ะแอะแอะแอะ
<laughs> เดินไปจับได้
แอบเล่นอะไรแอบเล่นเกมเหรออ่ะหรือแอบกินขนมเหรออ่ะ
อ่าใช่
ก็คือยังอยู่ในสายตาคุณครูแต่ต่อนเนี้ยเมื่อเด็กๆก็อยู่บ้าน
ใช ใช
มันก็ไม่เห็นการควบคุมไม่ได้ก็ต้องหาลูกเล่นอะไร
่ เขาเรียกว่าการดึงดูดความสนใจให้นักเรียนอ่ะมาสนใจในตัวครูอ่ะมันจะยากขึ้น
ใช่เพื่อ เพื่อให้สื่อการสอนมันดูน่าสนใจเอ่อคุณครูอะไรที่เต้นเอ่อ
ใช่
ที่ที่ร้องภาษาอังกฤษผมจำชื่อคุณครูไม่ได้แล้วเป็นเป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งใน TikTok มั้ง
อ๋อ
นิ้งจำได้ปะ
โคมัสซี
เออคุณมัสซีนั่นแหละผมชอบนะเออคือแบบคุณครูเขา
ฮะ
create มากนี่ครับคุณลาลีพัฒน์ครับผมอ่านุ้งนิ้งอ่านหน่อยครับผมคุณลาลีพัฒน์
ถ้าเป็นสถานการณ์ในช่วงนี้
ครับ
ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านจริงๆก็ขออนุญาตผู้ปกครองก่อนค่ะจะไม่หนีออกจากบ้านปกติไม่เคยหนีออกจากบ้านเลย
โอ้โหครับ
โอ้
เพราะ
ผม
ย
ถ้าออกจากบ้านคือเสี่ยงแต่ถ้าออกจริงๆก็คือ save ตัวเองค่ะ
อ่
อืม
พกเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสตลอดเวลา
า ใช
ครับ
่
ก็ถ้าคิดจะหนีจริงๆก็มีแผนวางล่วงหน้าก่อน
อ่าเกือบดีนะเกือบดีฮะ
จากนั้นมองหาที่ปลอดภัยและคนที่ไว้ใจได้พกตังค์พอประมาณเอาแต่ของที่จำเป็นไปค่ะ
อันนั้น
อันนี้อันนี้คือไม่ได้
โอ้โห ก็ถือว่ามาแนวแบบน่ารักนะพี่แรกๆแบบเราแบบเอ๊ะอันน่ะมีแผนการ
เดี๋ยวนะอันนี้วางแผนแล้ว
วางแผนวางแผน
มีการวางแผนนะ
นะ
วางแผน
ฮะ
โอ้โห
ก็เรียกว่าเป็นคนที่รอบคอบนะพี่เพชร
แยบยล แยบยลมาก
เพราะไม่ใช่จะหนีไปนิ่งๆนี่ก็อาจจะเสี่ยงที่จะโดนจับได้
อ่าโอเค
<laughs> ก็ขอบคุณนะสำหรับความคิดเห็นเข้ามานะพี่
ครับผมครับผมขอบคุณมากๆครับคุณไลพัฒน์นะครับผม
อ่า
อันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นแฟนตัวยงเลยนะฮะมา ติดตามเราทุกไลฟ์เลย
top fan top fan จ้า
ใช
ครับผม่ นะโอเคขอบคุณมากสำหรับความคิดเห็นนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะแต่วันนี้ที่เอา topic นี้มา
อืม
มีสาเหตุนะครับผมเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะแต่ยังยังยังอุบไว้ก่อน
ฮะ ครับ ฮะ
ยังยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับ
อ่ากลับมาที่ข่าวครูเมื่อกี้นิดนึงพี่ที่ครูน่าน่ารักใช่ไหม
เออเออยังไงต่อ ครับ
ผมก็นึกถึงได้ว่าครูสมัยเนี้ย ถ้าพูดถึงเราก็รู้สึกสงสารครูนะ
อืม
เพราะเนื่องด้วยเด็กแบบพอเจนใหม่เนี่ยเขาเก่งอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นกว่าเดิม
ครับ
พี่เชื่อไหมผมเห็นมีอยู่วันหนึ่งแบบเด็กเวลาสอนเวลาอะไรเงี้ย
อ่า
เด็กแอบแบบเออบันทึกหน้าจอไว้แล้วมาเปิดก็มี ทำเป็นนั่งเรียนอะสนใจ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าคือว่าเด็กมันแบบหัวสร้างสรรค์
ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ลูก
แล้วบางทีก็มีอาบน้ำกินข้าวแบบ
โอ
แปรงฟันโชว์อย่างเงี้ย
เออ้แปรงฟันโชว์
โอ
ก็เรียกว่า
แปรงฟันโช้ว์ครูจ้า
เด็กยุคใหม่ก็เป็นเงี้ยพี่ก็ใจกล้าอ่าแบบมีหัวสร้างสรรค์
นะนะ
create
ใช่ใช่
ครูต้องตามไม่ทันถ้าครูตามไม่ทันก็เอ้ยไอ้เด็กคนนี้มันตั้งใจเรียนดีเว้ยนิ่งเชีย
จริงๆโลกตอนนี้ถ้าพูดถึงระบบของการศึกษาเนี่ยมันมันเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านอะแล้วก้าวกระโดดมาก
ใช่
ก็ต้องตามกันให้ทันนะเนาะ
มีอยู่อันหนึงผมชอบมากไอ้คลิปครูเขาจะสอบให้ตีปิงปอง
อ่า
เด็กมันเล่นแบบให้เดาะร้อยครั้งนะตัดต่อคลิปเดาะอย่างเงี้ยพี่แล้วจึ๊ก
อ่า
<laughs> คือเด็กก็ใจกล้าเนาะกล้าส่งครูอ่ะพูดง่ายๆคือตัดต่อชัดๆเดี๋ยวก็กล้าส่งครูอ่ะ
<laughs> เนียนไหมเนี่ย คิดว่าครูดูไม่ออกไม่ไม่ไม่
วนวนอยู่งั้นอ่ะวนอยู่งั้นอ่ะเดาะอยู่เงี้ย
ไม่ไม่เข้าใจผิด <laughs> ครูดูออก
ตาแบบตานิ่งด้วยนะตาค้างอ่ะ
นิ่ง โห
เออ
เซียนเลยพี่อะตึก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 เดาะอยู่อย่างนี้เลย
ตาค้างอ่ะ
เดี๋ยววันหลัง topic เรียนออนไลน์ไหม
อ่ะเอา
คิดว่าวิชาไหนที่ไม่สามารถสอนออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยน่ามันน่ามีนะคือแบบ
อ่า อ่า หน้ามีหน้ามี
ไม่ได้จริงวิชาอย่างนี้มันมันต้องเรียนอ่ะ
ใช่
นาฏศิลป์อย่างเงี้ยโอ้ยเคยเรียนไหมเคยเรียนไหมวิชานาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ย
นะ เออ จะมาออนไลน์ใครจะมาจับจีบให้เราอ่ะพี่
เห็นจ้า
เออแบบมันจะจีบออกไปทางไหนจีบไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่แบบบางอย่างมันก็ต้องครูสอนจริงๆอะเนาะ
เออ ใช่ใช่แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องจีบนะผมจีบเป็นตั้งแต่ม .หก แล้ว
จีบอย่างเงี้ยพี่
อ่ะไม่จีบผู้หญิงเนี่ยแหละ
<laughs> จีบผู้หญิง
แหม
อันนั้นนั่นนั่น
หัวไววันนี้หัวไวเนาะอ่าอาจจะลองดูแต่ชอบชอบตอนนี้สื่อสื่อออนไลน์ก็
อ่า อ่า
เรียกว่าโอ้โหปรับตัวกันไวมาก
ก็ต้องบอกว่าเด็กยิ่งเจนหลังๆไปเรื่อยๆเนี้ยเอ่อเทคโนโลยีเข้ามาเยอะขึ้น
ใช่
เกิดมานี่ก็ต้องเป็นแล้วพี่นะ
ใช่ใช่แต่ก็จะมีเสียงสองฝั่งเสมอเนาะฝั่ง่ที่ที่เขาแบบว่าก็อยากกลับไปเรียนที่คลาส
อ่า อ่าใช อ่าแต่แต่มีผลกระทบก็จะจากผู้ปกครองนิดหน่อยก็คือแบบบางคนเขาไม่ค่อยเป็นเรื่องพวกนี้แล้วยิ่งเจอกันบ้านเด็กเนี้ยแล้วครูไม่ได้อยู่ในการสอนแบบมาเห็นไงแล้วพ่อแม่ต้องเป็นครู
มากกว่า ใช่ ใช่ จริง อืม ใช่ อ่า
ทีเนี้ยก็อ่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ทุกคนนะในช่วงนี้
ใช่ครับผมช่วงช่วงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะก็ต้องพยายามปรับตัวกันไป
ใช่ก็อาจจะต้องใส่ใจลูกหลานเป็นพิเศษนิดนึงเพราะเรื่องการบ้านเนี่ยมันก็ยากจริงเพชรพอเราย้อนกลับดูเราเรียนจบแล้วนะพอเรากลับมาดูทีโอ้ทำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ครับผม จริง อืม ใช่มันคืนไปหมดแล้วก็ต้องขออภัย
ใช่คืนครู
คืนครูหมดแล้ว
ขออภัยคุณครูด้วยนะครับผมนะครับผมที่ไม่ได้เอามาใช้จริงๆนะ
ขออภัยนะ อ่าไม่ได้
<laughs> ครูฟังแล้วก็
ถามจริงตอนเนี้ยทรงสูตรพีทาโกรัสอะไรจำได้ไหมไม่ได้แล้วคืน
มัน มันไม่ได้ใช้อะดิก็ถ้ามันจะไม่ได้ใช้ก็คงจะจำได้แหล้วมันไม่ได้ใช้แล้ว
<laughs> เนี่ยไอเพชร หาพื้นที่รอบวงกลมอย่างเงี้ย
ไม่เคยต้องหาครับตอนนี้
อันนี้คือไม่ได้แล้ว
กะเอาล้วนๆเลยตอนเนี้ย
คือชีวิตจริงเรายังไม่เคยได้ใช้การหาวงกลมไงเราก็เลยยังไม่ได้ทบทวนว่ามันใช้ยังไงเราลืม
เออ ไม่ได้ใช้จริงๆไม่ได้ใช้จริง
นี่นี่คุณขิมบอกว่าถ้าคิดจะหนีออกจากบ้านในสถานการณ์ตอนนี้วางแผนและ save ตัวเองให้มากที่สุด
ๆครับผม
อืมครับ
ที่ขาดไม่ได้ก่อนออกจากบ้านคือเงินและโทรศัพท์ค่ะ เพิ่มเติมแมสและแอลกอฮอล์
นี
อื่
นะครับผม
ม
อืม
อันนี้คือกะหนีกันจริงๆจังๆเลยใช่ไหม
จริงจังอันนี้จริงจังเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้การหนีออกจากบ้านนะพี่
อันนี้เป็นแค่ topic นะครับผมอย่าซีเรียสนะครับ
ครับช่วงนี้เป็นไปได้ก็อยู่บ้านดีแล้วครับพี่เบส
ครับผมนะ
เพราะมันอันตรายเนาะเราพูดตามตรงว่าสถานการณ์โหน่าเป็นห่วงมากๆการจะออกจากบ้านแต่ละทีก็น่ากลัว
ดีนะ topic topic เราเบานะแค่เหนียวตั้งเอ่อเหนียวออกจากบ้านนะ
เดี๋ยวไม่ใช่แบบคนแบบพ่อแม่เขาทักมาในเพจนะเอ้ยคุณ
โอ้
topic อะไรกันเนี่ยหนีออกจากบ้านกันไปแล้วเนี่ย
<laughs> เป็น topic พอ topic เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไปกับที่ข่าวข่าวนึง
นะฮะ ใช่
น่ารักมาก
นี่ใจจริงอะเราแบบพูดถึงพ่อบ้านใจกล้าจะให้พ่อบ้านมาพูดวิธีการหนีออกจากบ้าน
ๆบ้าเหรือไม่ได้นี่มันเป็นสูตรเขาไปเปิดเผยไม่ได้
อ่ะทีนี้ นั่นนะดิ เออ
เออนะก็ต้องสงวนเอาไว้
อ่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยว มีมีข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นข่าวของแก๊ปนะครับหนุ่มหนุ่มส่งพัสดุใจหล่อมากนะครับผมส่งของให้ลูกค้าเอ่อไม่อยู่บ้าน
อ่า อ่า
นะฮะก็เห็นฝนจะตกแล้วตากผ้าไว้เก็บป้ายด้วย
ครับ
เอา
<laughs> สุดยอด
อ่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปไปดูคลิปกันอ่ะเดี๋ยวจะรอทีมงานเซตแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูคลิปก่อน
อ่ะมาชมคลิปพร้อมกันเลยผมก็ยังไม่ได้ดูไอ้เพชร
อ่าอ่าเดี๋ยวลองดูลองดู น่ารักน่ารักน่ารัก เข้าไปส่งของนะแล้วก็เออเห็นฝนจะตกพอดี
โอ้ยใจดีจัด
นะ
อ่า
เออลองดูลองดู
เดี๋ยวลองคลิปขึ้นมาแล้ว
อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับมามาจากสนุกเนาะเป็นคลิปจากสนุก
ไหน
นะนี่เป็นไงเลืไปด้วยอ่า
อ๋ อ๋อตอนแรกเห็นพูดผมนึกว่าเก็บทีละตัว
อ่าโอ้อันนี้เรียบร้อยเลย
อ๋อนึกว่าเป็นราวราวรถเข็น
อ่า
โอ้โหเก็บทีละตัวก็อืม
โอ้ต้องบอกว่าน่ารักมากนะพี่
เนาะอ่า พอเก็บเก็บเสร็จก็เขาก็ไปนะครับผม
เพราะว่าเรื่องผ้าตากฝนนี่เป็นอะไรที่แบบ คือบางครั้งเราก็คิดนะตอนเรายังไม่ออกจากบ้านเนี้ยแดดเปรี้ยงเลย
อ่า ใช่
พอคิดจะออกจากบ้านเท่านั้นแหละ
โอ้โห
ฝนตกเหมือนตอนที่พี่คิดจะล้างรถอะ
เออนั่นแหละเหมือนกัน
ตอนแรกนี่แดดมาแบบโอ้โหร้อนไหม
วันนี้เหมาะกับการล้างรถ
อ่ะพอเอ๊ะ
ในใจคิดแล้ว
ล้างเสร็จแล้วแป๊บเดียวมืดมาเลย
ไม่น่ารอดแล้วดูทรง ไอ้ที่ล้างมานะ
อันนี้แหละเขาเรียกว่าสีสันชีวิต
อ่า
นี่ก็ต้องแบบโหถ้าผมเจออย่างนี้ผมต้องขอขอบคุณเขามากๆนะพี่
ดูดิ ขอบคุณมากๆใช่ครับใช่ใช่
เพราะเสื้อผ้าเปียกนี่เป็นปัญหาที่คือหลับนี่มาเต็มนะ
ใช่ก็น่าจะติดติดต่อเอ่อแล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นน่าจังหวะนั้นเขายังไม่อยู่บ้าน
อ่า
หรือยังไงก็แล้วแต่เนาะเออคุณหนุ่มคนนี้เขาพ่อหนุ่ม่เคอรี่เนาะนี่น่าเป็นเคอรี่เนาะ
ใช อันนี้แหละที่เรา เราพูดกันเสมอเพชรว่าคนไทยมีน้ำใจอันนี้เรื่องจริงเลย
ใช่ใช่ใช่เออเนี่ยแม่น่ารักจริงๆก็ดูแล้วก็ชุ่มฉ่ำหัวใจอ่ะคุณดรีม
ครับ คุณบีมครับ
ครับผม
ถ้าคิดจะหนีออกจากบ้านก็จะคิดว่าที่นั่นเป็นที่ที่เราจะต้องไปและคนไม่เยอะถึงจะไปค่ะ
ครับผม อืม โอ้โห
อืม
อันนี้ ก็คือถ้ามันต้องหนีออกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
แต่หวังว่าทุกคนจะไม่ได้คิดหนีออกจากบ้านจริงจังนะครับ
ขอให้คิดแบบขำๆนะอย่าอย่าซีเรียสนะว่าจะหนีจริงจังเนี่ยใจเย็นๆนะมันเป็น
<laughs> ฮะ
topic จริงๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวตัดไปที่ อีกข่าวหนึ่งที่ว่าเรื่องหนีออกจากบ้านเนี่ยหนีหนีเนี่ย
อืม อันนี้คือตรงตัวเลย
อะไรที่หนีกันแน่นะจะได้หายข้อสงสัยกันสักที ไปที่ข่าวนี้ครับผมเป็นข่าวของ น้องเต่า
โอ้โห
แอบเปิดรั้วเองด้วยฮะเปิดรั้วเสร็จปุ๊บวิ่งออกจากบ้านเลย
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู ไปดูข่าวกันดีกว่านะขำๆกันวันนี้ เออก็ไปเจอมาเป็นไวรัลอยู่ครับตัวนี้หาหาคนน่าจะผ่านหน้าผ่านตาบ้างแหละแต่ดูกี่ครั้งก็ฮาจริงๆคือแบบจะว่าน้องก็ฉลาดก็ฉลาดอ่ะ
<laughs> อืม
ฉลาดนะเอ้า
แต่ว่าโซนก็โซนนะอ่ะ
โอ้โหเป็นห่วงนี่ครับมาแล้วครับป๊าบ
ประประเด็นคือเปิดประตูเองนี่สิ
เปิดคือเอาหัวไถแล้วสไลด์ข้างอ่ะ
<laughs> คือต้องบอกว่าสุดยอดอ่ะ
genius genius มากนะฮะอ่าเดินหลงทางอยู่แป๊บนึงฮะ
อ่ะ
สักพักหนึ่ง
เนี่ยฮะไปย่องพ่อแม่ไม่เห็นแล้วใช่ไหมดูก่อนอ่า
ดูจากความเร็วเนี่ยนึกว่าเขากอลูกไม่ใช่กอนะน่ะ
พอละ อ้าวจริงๆเต่าเดินเร็วอยู่แล้วพี่
เอาเหรอ
เดินเร็ว
อ่า
เราเราคิดภาพไงเราคิดภาพว่ากระต่ายกับเต่าไงนึกว่า
จริงๆเดินเร็ว
อ่า
เต่าจะเดินย่องเงียงย่องเงียง
อ่าพี่สุดท้ายเต่าว่าชนะป่ะ
เออไอ้นี่มันโอ้โหเหมือนวิ่งเลยอ่ะมัน
โอ้ยเฉียวรถ
ติดจรวดมากอ่ะแล้วดูน้องเริงล่ามากเลย
นี่ อ๋อแล้วไปบ้านนู้นฮะไม่ได้หนีออกจากบ้านอาจจะแบบไปตามพ่อแม่ว่าโทรศัพท์มันดังหรือเปล่า
เออไป โอ้โหคิดไปได้ยังไงนู่นนู่นนี่รถมาจอดแล้วเจ้าของมันจะมาถึงบ้านนะ
<laughs> ใคร ใครโทรมาหรือเปล่า อ่ะ
เนี่ย
ก็
การกล้องวงจรปิด
ก็ต้องดูแลกันไปนะครับนี่พี่เพชรพอนึกถึงเนี้ยคือ
อ๋อเขากอเขากอนี่ไงดูดูคนเดินก็รู้แล้วไวไวไวเขากอเขากออยู่
ใช่จริงๆอะผมผมเคยเห็นแต่หมาแมวเปิดประตูนะ
โอ้โหนี่เต่า
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเต่าเปิดประตูได้
คือมันอึ้ง
ทำได้ยังไง
อึ้งกว่าคือวิธีการเปิดรั้วเนี่ย
เออเปิดรั้วได้ไง
เอาหัวชนแล้วเดินเดินข้างๆอ่ะ
คือ จีเนียสจัดอะ
โอ้โห
คือปกติเห็นแบบอ่าแมวดันประตูหมาผลักประตูได้
ครับผม
อันนี้คือเต่าอ่ะพี่โหสุดยอด
ใช่ใช่อันนี้ก็เช่นเดิมนะครับผมเป็นแหล่งข่าวจากอ่าสนุกนะครับผมแต่ตัวคลิปไม่ใช่เนาะอ่าตัวตัวคลิปนี้ไปเอามาจาก
อืม
YouTube นะครับผมต้องขอบคุณด้วยอ่าจาก
อ่า
TikTok นะฮะ
ฮะ
แอดคุณลุกนะลูกน้ำนะครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าที่เพชรนำคลิปนี้มาครับพี่เพชรเขาทำแบบนี้ฮะประจำ
อ่า
<laughs> คือวันนี้ไม่รู้กี่แผลฮะ
อ่าที่ทำนี่คือเอาหัวไปดันกำแพงเออดันรั้วใช่ไหมแล้วก็เปิด
<laughs> อ่ะหยอกหยอกนะหยอก
เอาไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่เคยทำแหม
นั่นนั่นนะ
ก็ว่ากันไป อ่า
แต่พอเห็นคลิปเต่าเงี้ยผมนึกถึงแบบ ปกติแล้วเราอ่ะมักจะเจอเต่าแบบเดินข้ามถนนหรือว่าเจออะไรเงี้ย
อ่า
พ่อผมอะเป็นคนหนึ่งที่ชอบจับเต่ามากเวลาเห็นเต่าจะข้ามถนนข้ามอะไรเงี้ย
ช่วยช่วยน้องเขา
ช่วยน้องเอาไปปล่อย แล้วผมก็มาย้อนคิดว่าเอ๊ะพอไปดูอีกทีเอ๊ะเต่ามันมีเต่าที่ลงน้ำไม่ได้ก็มีนี่มา
อ่า อ่า เจ๋งตอกเล็กเต่าโบกลูก
พ่อผม พ่อผมปล่อยน้ำหมดเลยพี่
โอ้ย
ไม่รู้ว่าได้บุญไหมตอนนี้
ก็ ก็คงจะหาทางกลับขึ้นมาแล้วเนาะเออ
เอ๊ะแต่ไม่ได้ปล่อยน้ำอะนะเราก็ให้เขาดูเขาว่าน้ำเป็นหรือเปล่า
เออนี่อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะวิธีไปปล่อยเต่าสำหรับคนที่อ่าเรื่องเคล็ดที่อยากให้อายุเอ่ออายุยืนเนาะสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ครับ อ่ะ ใช่
วิธีปล่อยเต่าเนี่ยแล้วส่วนส่วนมากที่ไปปล่อยกันเป็นเต่าบก
อ่ะ
นะครับ
ไปปล่อยในน้ำไป
อ่าเวลานั้นก็โยนน้องลงตุ่มไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ผิดวิธีนะ
ไอ้เราก็สาธุไปนะลูก
เออ น้องช็อกเลยนะบอกเลยน้องหายใจไม่ทันนะจริงอยู่ว่าน้องว่ายน้ำได้น้องเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่น้องอ่ะไม่สามารถปรับตัวในสถานการณ์แบบ
<laughs> อ่ะ อ่ะ แต่น้อง เขาไม่ได้อยู่ในระบบนิเวศในนั้นนะ
เออแบบเฉียบพลันขนาดนั้นวิธีการปล่อยนะครับให้น้องก็เดินลงไปเอง
เออ คอยเอาน้ำชะลอชะลอก่อนให้เขาแบบ
อ่า ให้น้องเขาปรับปรับอุณหภูมิเพราะน้องยังเป็นสัตว์เลือดอุ่นอยู่
ใช่ ใช
นะครับผมก็วางบนบกนั่นแหละวางวางใกล้ๆบริเวณน้ำนั่นแหละ
่ ครับ ให้ทางลงให้เขาเดินลงไปเอง
ใช่เดี๋ยวเขาถ้าเขาอยากลงเดี๋ยวเขาลงไปของเขาไปเองไม่ต้องหวังดีเนาะเออ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าคนแบบหลายๆคนอะชอบเป็นอย่างนี้เวลาเจอเต่าเจออะไรเงี้ยชอบปล่อยกันอยู่แล้วพี่เนาะ
เออแล้วก็โยนตุ๋มไปเลยอย่างเงี้ย
เพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอะเรารู้มาว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่อายุยืนแล้วเวลาเราได้ทำบุญในการปล่อยเต่าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อ่ามันจะต่ออายุให้เราอ่า
ใช่นั่นแหละเนาะก็ปล่อยให้ถูกวิธีแล้วกันน้องก็ได้อายุยืนๆต่อไป
ครับ ไม่งั้นน้องเขาคิดในใจครับ
โอ้โห
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใช่เลยก็นะเป็นเป็นเป็นเกร็ดความรู้กันไป
ครับ
นะครับผมอ่า มีเรื่องเกี่ยวกับเต่าอีกไหมหมดแล้วนะครับผมแหมเดี๋ยวว่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังหาวิธีการหนีออกจากบ้านจาก
มาหมดหมดแล้ว อ่ะ
อะไรอื่นๆมาเนาะอ่ะชอบ
อ่า
topic
อ่ะคนที่เขาชอบมากเหนียวจากบ้าน
ถ้าไม่ถ้าคุณผู้ชมชอบแท็บ topic แนวนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาข้อมูลหาข่าว
<laughs> อ๋อ ครับ ฮะ อ่า
นะครับมาพูดคุย
แล้วก็สามารถเสนอมาได้นะอยากได้ topic แบบไหน
อ่า
อ่าเราก็จะไปหามาทำให้นะครับ
ครับผมอ่ะที่สำคัญทิ้งท้ายกันหน่อยก่อนก่อนที่จะจะไปนะครับผมก็ฝากหน้ากากเอาไว้ด้วยแล้วก็คอยติดตามข่าวเนาะเอ่อแอดมินเดี๋ยวจะมี
อ่ะ อืม ใช่
เออฝากฝากประชาสัมพันธ์ในเพจหน่อย
หน้ากาก อ่าว่าไปว่าไป
สิบโมงกับทุ่มหนึ่งทุกๆวันเราจะมี
ครับผม
กิจกรรมพิเศษแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไร
อ่า
อ่า
ค่ะ
น่าสนใจอีกแล้ว
ติดตามไว้ติดตามไว้ช่วงนี้ใคร
ติดตามไปได้เลย
work from home อยู่
ครับ
นะครับหรือว่าใครที่พอจะมีเวลาว่าง
ค่ะ
อื
นะครับผมติดตามช่วงเวลา
ม
สิบโมงกับ
หนึ่งทุ่มตรง
หนึ่งทุ่มนะครับผมทางเราจะมีกิจกรรมพิเศษ
รับรองไม่ผิดหวัง
บอกเลยว่า big surprise มากๆเอาเป็นเรียกว่าให้เหมาะกับสถานการณ์ตามโปรเจกต์เราเลยคือยามมีภัยเราไม่ทิ้งกัน
<laughs> ใช่ อ่า เราไม่ทิ้งกัน
นะครับ
ใช่
ใช่
ผมอ่าจะขึ้นเป็น
อ่า
ยังไม่ยังไม่นับเป็นซีซั่นสาม
อ่ะ
สองจุดหนึ่ง แล้วกัน
โอ้โหสองจุดหนึ่ง
<laughs> ตะไว้ก่อนว่า
ก็ต้องบอกว่าถ้าใครติดตามเพจเรามานะตั้งแต่เออเราเปิดเพจมาใหม่ๆอะจะเห็นว่าเราจะมีกิจกรรมเนี่ยมาเรื่อยเลยแต่กิจแต่ละกิจกรรมนี้ก็จะไม่มีซ้ำกันนะพี่มีการเอ่อไปช่วยเหลือคนแจกของอะไรพวกเนี้ยก็คือเราจะคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้ครับว่ายามมีภัยในช่วงเนี้ยคือก็เข้าใจแหละว่าทุกคนอ่ะลำบากเพราะตัวเราเองก็ลำบากเหมือนกันแต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยนะครับพี่
สองจุดหนึ่ง อ่า ใช่ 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 ครับผม ใช่ นี่ ล่าล่าสุดก็เนาะก็ไม่ต้องปิดปิดอะไรมากหรอกเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ติดต่อมาว่า
อืม ฮะ
ผ้าห่อศพ
อ่า
นะไม่พอเพราะว่าผู้เสียชีวิตต่อวันเนี่ยแต่แต่เออแต่แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยคือขั้นต่ำอ่ะหลายหลายอยู่แล้วนะครับผม
ครับ ใช่ เยอะขึ้นใช่ไหม อืม ครับ
มันต้องใช้ทุกวัน
ครับ
นี่ก็เพิ่งเพิ่งไปมาที่โรงโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนาะก็ใกล้ๆกับออฟฟิศนี่แหละ
อา ครับ
นะครับผมก็ไป อ่าไปบริจาคมาเขาดีอก่ดีใจมากคือแบบอืมตอนนี้คือโรงพยาบาลก็หนักอะ
ใช อา
หนักหนักอยู่
ก็ต้องบอกว่าอะไรช่วยได้ก็ต้องช่วยกันไปก่อน
ช่วยครับช่วยช่วยก็เป็นกำลังสนับสนุน
ครับ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เนาะหน้าด่านของเรา
แล้วขอ ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ
จริงๆก็ได้ไปพูดคุยเนาะเอ่
อ่ะ ใช
อ
อ่ะพี่เพชรเรามาพูดถึงหน้ากากที่เราใส่ก่อนดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม
เผื่อว่าบางคนอ่ะเขาอยากรู้ราคาไง
อ่า
เพราะว่าบางทีเราดูเฮ้ยอยากได้จังเลยแต่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เห็นพูดคำว่าราคาเบาเบาเท่าไหร่เขาไม่รู้
อืม เก้าห้าสี่สองเนี่ยเอ่อ
เอ้ยไม่ใช่ก็เก้าห้าศูนย์หนึ่งพี่
เออเก้าห้าศูนย์หนึ่งโทษทีเก้าห้าศูนย์หนึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวขออุบราคาไว้ก่อน
อ่าครับ อ่ะอุบราคาไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวรอเพจประกาศปุ๊บว่าสินค้าเข้านะเดี๋ยวติดต่อเข้ามาได้เลย
ใช่ อ่ะเอาเป็นตัวนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะจะขอแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นมาตรฐาน พี หนึ่ง
ใช
นะครับผมราคาปกติเนี่ยเขาอยู่ที่สี่สิบห้าบาท
่ อ่า
นะฮะไปลองไปลองดูได้สี่สิบห้าบาทเป็นราคา
ครับ
standby ปกติเลย
อันนี้เรามีราคาพิเศษมา
พิเศษครับผมพิเศษเฉพาะช่วงนี้เลยนะฮะเหลือเพียงแค่สามสิบห้าบาทต่อชิ้น
อ่า ใช่ โหราคาน่ารักเลยพี่เพชร
น่ารักที่สำคัญเป็นไงโฟกสายเป็นไง
สายใส่สบายนะนี่ใส่มานานนี่ยังไม่เจ็บหัวนะพี่ใส่มาใช่ใส่คล้องหู
เป็นสายของหูทั้งคู่ครับ สำหรับคุณผู้ชมทั่วไป
ปก ปกติอะเวลาเราใส่ใส่คล้องหูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางตัวมันใส่แล้วมันเจ็บหูจริงๆ
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยเออเนื่องด้วยคุณคุณสมบัติของสายอ่ะมันสามารถยืดหยุ่นได้ด้วย
เป็นยาง
ใช่แล้วเวลาก่อนใส่สามารถ warm สายก่อน
ใช่
อ่า
ยืดเขาหน่อยใส่ให้มันยืดยืดย้วยๆหน่อย
ยืดเขาหน่อยให้แบบบางทีอะเรามาใหม่ๆเหมือนของใหม่ๆเงี้ยเรายังต้องชาร์จแบตนะโทรศัพท์มาใหม่ๆก็อาจกระตุ้นไฟนิดนึง
อ่า
อันนี้ก็ยืดสาย
นะ
warm หน่อยแล้วพอมาใส่มันก็จะทำให้เราใส่สบายขึ้น
ครับผม
แต่ตัวนี้ผมชอบมากเนื่องด้วยแบบพอมีวาล์วอ่ะ
บวกกับวาล์วที่หายใจสะดวกนะครับผม
ใช่
แล้วก็ตัวสาย แต่ถามว่าทำไมสายมันต้องกระชับขนาดนี้เพราะว่าด้วยมาตรฐานของเขานะครับผมเป็นระดับถึง
อ่ะ ใช่
พี หนึ่ง
นี่ถ้าใครเห็นสังเกตในกล้องเห็นจะไม่เห็นรูที่สามารถเล็ดลอดออกมาได้เลยนะ
ไม่มีไม่มี นี่เก็บหมดคางมาตามตามมาตรฐานอยู่แล้วต้องปิดลับทุกส่วนของใบหน้านะครับผมไม่มีช่องอากาศเข้า
ใช่ อันนี้ผมขอแนะนำนะฮะถ้าใครกำลังจะเดินทางไปฉีดวัคซีนหรือว่าจะต้องไปไหนที่แบบไปต่างจังหวัดไปที่มันสุ่มเสี่ยงนิดนึง
อือฮึ
ก็สามารถใส่ตัวเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยมั่นใจก็ใส่กับ surgical mask มันยังหายใจสะดวกอยู่เลยพอมีวาล์วอ่ะนะพี่นะ
สบาย ความมีวาล์วเนี่ยนะสำหรับคนที่ใส่แว่น
อ่ะ
อ่า อย่างผมเนี่ย
ฝ้าไม่ขึ้น
ฝ้าไม่ขึ้น ใช่เพราะว่าเวลาเราหายใจออกมันเป็นไอน้ำเนาะ
ใช
มัน่จะวาล์วตัวเนี้ยเขาจะออกแบบให้ลงด้านล่าง
อ่า
ฉะนั้นเวลาหายใจออกปุ๊บเนี่ยลมออกฟึ่มตรงบริเวณตรงสันจมูกเราเนี่ยจะไม่มีอากาศเล็ดลอดขึ้นมา
พูดแล้วนึกถึงเลยไม่ต้องใครหรอกคนออฟฟิศเราเนี่ยมีอยู่คนนึง
ครับ
ไม่อยากจะพูดชื่อหรอก เขาบ่นจังเลยเนี่ยโอ้ทำไมฝ้าขึ้นแว่นฝ้าขึ้นแว่น
เวลาพูดทีก็
แต่ตัวเองเล่นใส่แมสแล้วก็เอาแว่นอยู่ในแมสอะ
เออ
แล้วพี่คิดว่าฝ้ามันจะไม่ขึ้นไหม
โอ้โห ไม่เหลือ นะฮะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก ก็แบบทำให้มันมัวมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้สกอตการ์ดต้องเข้าแว่นแล้วแหละ
ใช่ครับผม นะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยตอบโจทย์ได้นะครับผม
ใช
มันระบายอากาศได้ดี
่
ฉะนั้นคนที่ใส่แว่นก็สามารถใส่หน้ากากตัวนี้แล้วไม่เสียบุคลิกด้วย เวลาเราพูดแล้วแบบ
ใช่
โอ้โห
โอ้ฝ้าเต็มเลย
คุยทีฝ้าขึ้นขึ้นแว่นทีอย่างเงี้ย
ต้องขยับมาเช็ดมั่งอะไรมั่งครับไม่ไหวพี่
เสียบุคลิกมากๆนะครับผม การที่มีวาล์วเนี่ยจะทำให้ช่วยการให้การเจรจาเนี่ยมันราบรื่นขึ้น แล้วก็บุคลิกไม่เสียด้วยนะครับผม
ครับ
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะ
ใช
ก็ยัง่ไงก็เรามีแอดมิน standby ตลอดอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
ก็ยังไงก็ทักมาสอบถามข้อมูลได้
ครับ ใช่ก็ตามที่ขึ้น
นะ
คิว อาร์โค้ดไปเลยนะครับอืม
ครับผม อ่า โอเค ก็ยังไงคุณผู้ชมวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว
อืม
เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีก็เป็น เอ็น เอฟ Live นะครับผม ก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิม
สนุกสนานกันเหมือนเดิม
เนาะ ถ้ายังไง
ในวันศุกร์ใช่ไหมพี่อืม
อ่า ครับผมใช่ใช่นะ ก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ แล้วเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับกระดิ่งทิปไปก่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ติ๊ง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 
<laughs>